สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้นะคะมี กิจกรรมแจกสกินนะคะ ทุกคนเป็น ROV เพิ่งอัปเดตวันนี้นะคะ วันที่ 7 นี้นะคะ ทุกคนมาตรงไขปริศนารับสกินใหม่ถาวรนะคะ จะเป็นสกิน ARUM คริสต์มาสนะคะทุกคนแล้วก็วิธีรับนั่นก็คือง่ายมากนะคะ ทุกคน ให้ท่านผู้ชมนะคะ ทำการกดตรงนี้ได้เลย กดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสกิน ARUM ให้รับกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูคลิป รีวิวสกินอะไรกันคร่าวๆด้วยนะคะ ทุกคนก็คลิปรีวิวสกินนี้ก็จะเป็น เสียงของเพื่อนเรานะคะ แต่เราไม่ได้พูดนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ปรับเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ ทุกคนถ้าเรามากดตรงเอายังไม่จบนะคะ กดตรงเบาะแสนี่นะคะ เขาจะแจกกล่องอะไรเงี้ยนะ ให้เรารับเหมือนจะเป็น ชิ้นส่วนรูนนะคะ ทุกคนนี่ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวกิจกรรมอื่นไว้จะมา รีวิวให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปรีวิวสกิน ARUM กันเลยดีกว่านะคะ ทุกคน
เอาหัวอุ่นแต่หัววันเลยว่ะไอ้เหี้ย ดีมมาดีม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 มานี่เลยปล่อยมาเลยปล่อยมาเลยมึงเดินกับหมีดีกว่าดีม
เหี้ยเกิน
ป่ามันจบล่างไอ้เหี้ย
ล่างสาม คิวเลนไม่อยู่นะคิวเลนหายแล้วนะ
ระวังคิวเลนนะท็อปท็อประวังคิวเลน ไม่มีเลือดนะคุณไม่มีเลือดนะ
รู้สึก
โอ้ยเชี่ยนี่
อุ้ยไม่ตายคุย
โอมไม่ นับประกันเลยกูเคง เอ้ยสวยท็อปสวย
เอ้ย
สวยสวยสวยพี่เจสวย
แล้ว เอ้ยซิปตายซิปตาย
เยี่ยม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 
เอ้ยมันซิปดีไอ้เหี้ย
สวยมากท็อปสวยมาก ท็อปท็อปรีก่อนท็อปรีก่อนท็อปรีก่อน ท็อปรีเลยรีเลยรีเลย
สวย
สวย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 ท็อปสวยเยี่ยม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 กูรีนะเอ้ยกูเข้าไม่ได้นะกูไม่มี skill แล้ว
ไอ้มึงขึ้นไปช่วยพี่เจ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮียนี่แม่งล็อกซะด้วย
กูเกือบตาย เชี่ย
โอ้โห กูตายว่ะเฮีย เฮ้ยมันจะเข้าบูกูมัน
มาละ มันจะเล่นผมบนกูปะนี่
โหเอ้ยมันอยู่มังกรมันอยู่มังกรมันอยู่มังกร
พี่เจเล่น
เฮียเอาไม่ทันว่ะ
เล่นใต้อยู่ตรงนี้
ไม่บวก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 เฮีย
เอาดิเอาดิเล่นได้มาดิ
เอ้ย มันอมมันอมแล้วมันอมแล้ว
เอาดิ
มันกิ้งมันกิ้งมันกิ้งได้ป้อมนะได้ป้อมนะ
เอาป้อมได้
เฮ้ยกูเข้าได้เนี่ย
ไอ้แน็กมึงเข้าไปดิ อย่าตายเนอะ
เอาปะเอาปะ แต่กลางเอ้ยแต่ล่างจะแตกอะดิ
บนฟรี
ตีดาวไหม
เอาดาร์ก ที่เล่นอยู่ล่าง ลิต้าอยู่บนเปิดดาร์กได้ดาร์กได้ดาร์กได้
พี่เจไป พี่เจไล่คิวเลนไล่คิวเลนไล่คิวเลน
โอ้ยเชี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
ไอ้เชี่ยนัดโดนดักว่ะเอาแดงก่อนนะกูไปเอาแดงก่อนนะ
คิวเล่นหายคิวเล่นหาย
ท็อปมึงเอาบูกูได้นะเพื่อน
อุ้ยไอ้เหี้ย
กูปล่อยดาร์กล่างนะเว้ย ล่างนะเว้ย
เออ
เฮ้ยคลิปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคลิกซี่ตายคลิกซี่ตาย
ไอ้เจเจดันลุ่มไอ้เจดันลุ่มเลยไอ้เจดันลุ่มเลยไอ้เจดันลุ่มเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเจ็บไว้สัตว์เป็นไหนวะ
มาดิลงมา เฮ้ยพี่พี่ดีมันมา
เอ้ยเอาได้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  มาช่วยกูเอามังกรได้ปะ ทำมาเลยทำมาเลยนะ กลางระวังนะ ถอยเลยถอยเลยถอยเลยกลางกลางถอยเลยถอยเลย
ลิต้าเกิดแล้ว เอ้ยโซนกลางกับล่างรอดาร์กได้กูเคลียร์โซนแล้วกูลง
อุ้ยกวนตีแล้วนะกวนตีแล้วกูไม่มีอันตีแล้วนะ ดิ
รอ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  โซนนะ
รอนะรอนะ ดิมเอาอะไรมาวะดิมเอาฮิวมา
เฮียไอ้สูมีแถบหรอวะ
เนี่ยมันตั้งแถบไอ้พุ่มเนี้ย เนี่ยพุ่มที่เอลสุเข้าเมื่อกี้
ล็อกล็อกล็อกตัวสูได้เออมัน
เยี่ยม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  ไอ้เหี้ยท็อปโคตรสวยท็อปฟอร์มไอ้เหี้ย พี่เจเราไล่แม่คิวเลนลีนะ คิวเลนอยู่ป่าเนี่ย เอ้ยมัน ulti วะเฮ้ยกูไล่มันเองพี่เจ นี่ คิวเลนตายจบเลยจบเลยเพื่อน เกมเป็นไงเลยควาย GG GG เยี่ยม
เฮียลูมี หมด
เป็นไงบอกแล้วเพื่อนกู main mage ไอ้เหี้ยไม่